ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมหนงหยงกับ แขกรับเชิญนะครับ ท่านฟรีดอมที่อยู่ในข้างๆผมเนี่ย จะมาทำไกด์เรื่องวิธีการขุดแร่กับตัดไม้นะครับ เพื่อที่จะ ใช้ชีวิต ในเกมเก้าหยินและ เพื่อจุนเจือกิลด์ของเราด้วยนะครับ ก็อย่างแรกเลยก่อนที่เราจะขุดแร่กับตัดไม้ได้เนี่ย เราต้องเรียน อะไรก็คือต้องเรียน วิชาก่อน เรียนจากไหน เรียนจากคนที่ตัดเขาสอนนั่นแหละครับ ก็อาจารย์ มันจะเป็นทางสายอาชีพครับ ก็คืออย่างแรกเลย ถ้าอยากดูว่าเราเรียนหรือยังเนี่ย ให้เรากด I เลยครับ ก็ถ้าเรากด I แล้วเนี่ย มันจะมีหน้าต่างอาชีพขึ้นมา อย่างที่เห็นนะครับ ตรงนี้นี่แหละ ก็พอมันขึ้นมาแล้วมันจะมี4บรรทัดนะครับ บรรทัดแรกเนี่ยครับ ก็จะเป็น อาชีพหาวัตถุดิบ อาชีพหาวัตถุดิบเนี่ยครับ สามารถเรียนได้ครบ5อาชีพเลยเนี่ย ซึ่งวันนี้เราจะเน้นกันไปที่อาชีพ1และอาชีพ4 ซึ่งก็คืออาชีพขุดแร่และตัดไม้ ส่วนอาชีพ2 3 4 ที่เห็นเนี่ยครับ ชั้น2จะเป็นอาชีพแปรรูป จะสามารถเรียนได้แค่อาชีพเดียว ซึ่งผมเรียนทำกับข้าว ส่วนอาชีพที่3จะเป็นอาชีพเสริมบัฟ เป็นอาชีพสุนทรี มันจะมีพินหมักล้อม วาดภาพเขียนหนังสือ ก็ผม เท่าที่เห็นก็คือผมเรียนพินอยู่ อาชีพที่4เป็นอาชีพเสริม สามารถเรียนได้ทั้ง2อาชีพ อาชีพแรกคือหมอดู อาชีพ2ก็คืออาชีพ ขอทานนะครับ ก็วันนี้เราจะไปเน้น2อาชีพครับ อาชีพ1และอาชีพ4เรากดดูตรงไหน ให้ท่านกด M ขึ้นมา มันจะมีแบบเนี้ยครับ ผมอยู่แบบเมืองซูโจวนะ เอ้ย เมืองเฉิงตู เราจะพาท่านไปนะครับ อย่างแรกเลยคือ สำหรับอาชีพขุดแร่ให้เราหาเนี่ยครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ขุดแร่ เนี่ยครับ ขุดแร่สัญลักษณ์นี่ ให้เราหาในแมปแล้วให้เรากดแล้ววิ่งไปเลย ตามมาเลยครับท่านฟรีดอม พอเราถึงแล้ว หน้าตาคนอาชีพขุดแร่จะเป็นแบบนี้นะครับ แป๊บนึงนะ นี่ อาชีพขุดแร่ ให้เราดูตรงหัวได้ครับ เป็นแบบเดียวกัน ให้เราคุยกับคนนี้นะ ผู้ชายคนนี้ พอคุยเสร็จมันจะมีหนึ่งบรรทัดขึ้นมาให้ท่านกดเข้าไป มันจะบอกว่าท่านจะเสียเงินเท่าไหร่ในการเรียนปุ๊บ พอท่านกดไป ท่านก็จะได้วิชามา พอได้วิชามาเนี่ย ตรงนี้ก็จะขึ้นมาละ มันจะขึ้นสีมา ท่านกดเข้ามาเนี่ย มันจะมีอยู่3 skill นะครับ skill แรกคือ skill ขุดแร่ เอ้ย skill ดูหิน skill แรกคือดูหินว่าในเมืองไหนมีหินอะไรบ้าง ผมจะให้ท่านกด map เทียบดูนะ กด M ขึ้นมา แล้วไปที่เมืองใหญ่สุด นี่มีอยู่5ทวีปนะครับ เหมือนกัน ถ้าท่านกดลูกศรชี้ลงมาเนี่ย <coughs> กดลูกศรชี้ลงมา มันก็จะมีอยู่5ทวีป สมมติตอนนี้เราอยู่ทวีปเฉิงตูนะครับ ทวีปเสฉวน ในเมืองเฉิงตู เราก็เข้าไปที่ทวีปเสฉวน แล้วก็เมืองเฉิงตู เราก็จะรู้เลยว่าในเมืองเนี่ยมีหินกี่ชนิด ชนิดอะไรบ้าง ให้เราเทียบชื่อเมืองเอาเลยครับ เทียบได้หมด ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปเจาะหาข้อมูลอะไรเลย ในนี้มีบอกท่าน มีหนังสือ skill ครบ skill ที่2เป็น skill หลอมเหล็กนะครับ คือเนี่ย สมมติเนี่ย ตอนนี้ผมมีเหล็กที่สามารถขุดได้จากเมืองเฉิงตูอยู่ 6 ชิ้น 7 ชิ้น ผมสามารถหลอมได้3อัน ผมก็กดไปเลย skill ที่2 ที่ขวาที่หน้า skill ที่2ปุ๊บ เลือกอันแรก แล้วก็นี่ครับ มันจะวงเล็บว่าท่านทำได้กี่ชิ้น ผมก็กดเข้าไป 3 ชิ้น ทำ3ชิ้น แล้วก็กดเริ่มต้น กดเริ่มต้นปุ๊บ มันจะทำให้เราเริ่มต้น1เนี่ยครับ อย่าลืมว่ามันใช้พลังงานด้วยนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่ผมกดอันนี้เสร็จปุ๊บ มันก็ทำให้ผมละ3ชิ้น แบบนี้คร่าวๆนะครับ มันสามารถหลอมเหล็กได้หลายชนิดมาก ทั้งเหล็ก ทั้งทองแดง ทองเหลืองอะไรมีหมดเลยครับ ก็ อันนี้เป็นวิธีการหลอมเหล็กคร่าวๆ วันนี้เรามาดูกันว่าตอนนี้ เราสามารถขุดเหล็กได้จากไหน ให้ท่านกด M ขึ้นมา เลือกแถบ3 กดขึ้นมานะครับ นี่ให้ท่านกดที่ตรงรูปแร่เหล็กเหมือนเกมไอเหมือนแร่ในเกม StarCraft อะครับ อันเดียวกันเลย กดขึ้นมาปุ๊บนะเราจะเห็นเยอะแยะเลยว่าแร่อยู่ในแมปเนี่ยสามารถขุดได้ที่ไหนมั่ง เดี๋ยวผมจะพาไปขุดแร่เล็กๆน้อยๆ สัก อันหนึ่งนะครับ เพื่อให้ดูก่อน ว่ามันทำยังไง ผมจะไปแร่ตรงนี้ ตามมาเลยครับท่านฟรีดอม
ท่านไปทางไหนแล้วเนี่ย
แป๊บนึงครับ เดี๋ยว ผมอยู่ที่รูปดาบนะฮะ ผมเห็นท่าน เอ้ย หรือเปล่า ท่านอยู่ไหนเนี่ย
ผมยังอยู่ตรงหน้าคนขุดแร่อยู่เลย
โอเค เดี๋ยวกลับไปรับครับ แป๊บนึง ไหนเอ่ย ผมชวนตี้ท่านไปแล้วกัน รับตี้เลยครับ
ครับ
ท่านตามผมมานะ ว่าแต่ท่านฟรีดอมมีไต่กำแพงแล้วยังเอ่ย
ยังเลยครับ
โอเค งั้นเราจะออกทางประตูเมืองแล้วกัน ท่านตามมาหรือเปล่า โอเค จะไปขุดแร่สักชิ้นหนึ่ง ตรงมาเลยครับ แร่อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนมากแต่นี่ เราต้องเลือกแมปดีๆเวลาเราจะขุดแร่ ถ้าเราเลือกไม่ดีนะครับ ไม่มีให้ขุดหรอกครับ เพราะว่า แร่ของเกมนี้มันเกิดขึ้นยาก ถามว่ายากไหมไม่ยากมาก แต่ก็คือเขาก็จะมาดักรอขุดกันเรื่อยๆ เช่นเฉิงตูเนี่ย เรามาหาแร่ขุดกันเถอะ สักก้อนให้เป็นขวัญตา เอางี้ดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรายกเลิกแพลนนี้แล้วกันนะ เพราะว่า มันจะเป็นการเสียเวลาอย่างมาก เอาเถอะ ต่อไปนะครับ ก็ตัดไม้ ตัดไม้ทำเหมือนกันเลย ท่านกด I ดูเนี่ยครับ ตัดไม้ท่านจะ ถ้าท่านยังไม่เรียนเนี่ย จะเป็นสีแบบยังไม่มีสีนะครับ จะเป็น ทึบๆ ก็ให้ท่านเรียน เรียนที่ไหน ท่านกด M ขึ้นมานะครับ ให้ท่านเลือก นี่แถบที่4 ตัดไม้จะเป็น อันนี้จะเป็นรูปขวานนะครับ นับจากล่างอันที่7นะครับ ก็ ให้ท่านหาดู นี่มันจะเป็นอันนี้ นี่นะครับ ตัดไม้ อาชีพตัดไม้สามารถรับได้ตรงนี้ รับเหมือนกับที่รับอาชีพเหล็กเลยครับ แล้วอาชีพตัดไม้เนี่ยจะมีอยู่ <coughs> 2 skill นะครับ skill แรกเป็น skill ดูป่าเหมือนเดิมว่าเฉิงตูมีไม้อะไรบ้าง ที่ไหนยังไง แล้ว skill ที่2เป็น skill ตัด ตะกี้ผมรู้สึกว่าจะเห็นไม้แวบๆอันหนึ่ง ผมจะตัดให้ดูแล้วกัน เจอละ ถ้าดูใน minimap นี้มันจะตรงกว่าดูใน map ใหญ่นะครับว่าไม้อยู่ไหน นี่ เวลาตัดไม้ท่านก็กดเข้าไปเลยครับ ตัดเลย แล้วท่านต้องรอไม้ต้นหนึ่งจะตัดได้ประมาณ2อันมั้งรู้สึกนะครับได้ประมาณ2อันพอท่านตัดแล้วท่านจะได้ไม้เนี่ยครับตามที่หนังสือเขียนไว้ว่าเฉิงตูจะได้ไม้แบบไหนท่านจะได้แบบนั้น พอท่านตัดเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้แล้วท่านก็ต้องไปหาไม้ต่อว่าไม้อันต่อไปอยู่ไหนถ้าอยู่ไกลก็นิดนึงก็คือเวลาท่านเลือกเฟ้นแมปที่จะค้นหาเนี่ยท่านต้องเลือกแบบดีๆหน่อยว่าอันไหนอยู่ใกล้ๆอยู่ ไกลไปไหมเดินทางยากไหมเพราะมันจะทำให้เสียเวลานะครับก็ คือ หลังจากที่เราก็ได้เรียน skill ตัดไม้กับ skill ขุดแร่ไปแล้วเนี่ย ผมจะสอนวิธีการนำทั้งไม้ทั้งเหล็กเนี่ยบริจาคให้กิลด์ อย่างแรกเลยคือให้เรากด ป้ายทองที่ด้านขวาล่างขึ้นมาปุ๊บ มันจะเป็นแบบนี้ หน้าแรกเนี่ยจะเป็นการแสดงว่าใครมีกิจกรรมอะไรบ้าง ตอนนี้ถ้าท่านอยากจะบริจาคให้กิลด์เนี่ยก็คือกดปุ่มที่3ปุ๊บขึ้นมามันจะมีให้เลือกหลายอันครับทั้งห้องโถงทั้งโถงข้างทั้งลานประลองทั้งโรงม้าทั้ง เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้เป็นลานค่ายกลแต่ตอนนี้ครับก่อนที่เราจะสามารถอัพพวกนั้นได้เราต้องอัพลานอัพห้องโถงใหญ่ก่อน ตอนนี้โถงใหญ่เนี่ย มีไม้ อยู่ 1,080 มีไม้แดงอยู่ 797 ยังขาดอีกเยอะมาก เราจะบริจาคกันนะครับก็คือท่านกด B ขึ้น ท่านกดเนี่ยครับสมมุติว่าท่านมีไม้ขาวกับไม้กับเหล็กอยู่เนี่ยท่านจะบริจาคไงก็คือท่านกดที่ปุ่มนั้นเลย แล้วท่านกดปุ่มนี้เป็นการบริจาคที่เยอะที่สุดผมมีอยู่5อันผมก็มันก็จะ5อันให้ก็กดปุ่มซ้ายครับ แบบนี้ไม้ของท่านก็จะเข้าคิวเรียบร้อย เหล็กเหมือนกัน ครับผม ก็ อยากให้ทุกท่านก็ช่วยๆกัน ขุดแร่ ตัดไม้แล้วก็ขนส่งสินค้ากันเยอะๆนะครับเพราะว่ากิลด์ของเราเนี่ย ตอนนี้ได้มีที่อยู่กิลด์เรียบร้อยแล้ว อยากให้ช่วยกัน บำรุงทะนุดูแลหน่อย เพราะว่า กิลด์เราเนี่ยที่มันเกิดมาได้เนี่ยครับเพราะว่า ทั้งผู้คุมกฎของกิลด์เราทั้งหลายท่านตั้งท่านป๋ายท่านกงท่าน หลินปิงท่านวันชัย และอีกหลายๆท่านนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อก็ช่วยๆกันตัดไม้ขนส่งสินค้ากันเป็นหน้าเป็นหลังเลยทีเดียวกว่าจะได้บ้านกิลด์ซึ่งอยู่ที่หุบเขาคนโฉดเราขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ก็อยากจะให้ทุกๆท่านก็ช่วยๆกันในการ ตัดไม้ขุดแร่อยากจะให้ขุดได้วันละอย่างต่ำสัก25ก็คือเหล็ก25 ทอง25ไม้ดำ25ไม้แดง25ก็มันก็ไม่ได้ยากอะไรครับว่าเห็นปะครับตะกี้ขุด1ต้นก็ได้ตั้งประมาณ5แผ่น6แผ่นแล้ว ก็ แล้วก็อยากให้ขนส่งสินค้าเนี่ยวันละอย่างต่ำสัก5รอบก็ยังดีครับต่อคน ก็ มันก็จะเป็นการช่วยกิลด์อีกทางหนึ่งการขนส่งสินค้าเนี่ยเราก็จะได้ค่าความกระตือรือร้นทำให้ค่าการเรียนรู้เราเพิ่มขึ้น ตลอดด้วยไม่ลดลงทำให้เรามีแต้มในการ ลำทุกๆวันนะครับ ก็ช่วยๆกันนิดคนละนิดคนละหน่อยกิลก็เสร็จครับเพราะว่ากิลตอนนี้เป็นของคนไทยทุกคนนะครับเพราะว่า กิลของเราเนี่ยจะรับแค่คนไทยไม่รับคนต่างชาติเลยก็อยากให้ช่วยๆกัน แต่แบบมินิมัมที่ผมกำหนดคืออยากให้ช่วยกันคนละ25 25 25 25ต่อวัน แต่ถ้าใครที่สามารถทำได้ถึง50 50 50 50หรือว่าไม่มีเวลาวะเอ้ยไม่มีอะไรทำเข้ามานั่งดูก็ช่วยขนส่งสินค้าไปเรื่อยๆตัดไม้ไปเรื่อยๆก็ได้ครับไม่มีปัญหาอะไร ก็ ใช่ครับอยากจะฝากกิจกรรมนะครับสำหรับคนที่เข้าใหม่ ถ้าท่านขนส่งสินค้า15รอบติดต่อกันได้15รอบนะครับผมมีวิธีเช็คท่านจะได้กำลังภายใน ครบเซต1เซตนี้จะมี2แบบนะครับก็คือจะมีท่าพุ่งหรือว่าท่านางแอนเหิน กับท่าเกลียวนะครับต้องเรียกให้อิน ท่าหมุน3ชั้นหรือว่าท่าเกลียวนะครับสำหรับท่านใดที่ขน20รอบจะได้ ถุงผ้าทองเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู ถุงผ้าทองจะใส่ของได้10ช่องนะครับ ทำให้ช่องเราจะโล่งขึ้นเยอะเลย ก็ถ้าขน20รอบจะแถมถุงผ้าทองไปให้อีก1ถุง ก็คือจะเป็น วิชาตัวเบา1เซตแล้วก็ผ้าทอง1ถุงนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับก็ วันนี้ก็เล่นเกม9หยินให้สนุกนะครับกับ แล้วก็ขอให้สนุกกับกิลไทโกด้วยนะครับ ว่างๆก็ไปยืน AFK ที่บ้านได้ครับสวัสดีครับ